เงียมไปได้สัน้นอีกไหมสองเม็ดได้บ่อใใออเออสอดต่อกันมาเรื่อยๆเนาะพื้นหน,นึ่งช้วเวลาเฉ่สองชั่วโมงสามชั่วโมง ปัดพื้อเท่านี้เป็นไปงปมาตากแดดก่อนเหรอจักมือตากแดดมันไ้เด็ดกับ2มือ3มือนี่แล้วเออแล้วก็ใส่ได้เลยเนาะเอาสรุปเลยมือหนึ่งก็ได้ประมาณ3-4พื้นแล้วไหมเนาะ ทำไว้สามผู้แี่ถึแล้วมึงหนึ่งกับไประมาณสี่เนาะสามมาสี่เอันนี้มันกว้างท่กไหนี่กล่องแม่ถาซิบเนาะทั้งทั้งกว้างเลย คือสันคือเาาโอ้ขมวงดีกับเม็ดไฟกับนี้ขมวงอืมเป็นน้ำผืน,นตามอตามผือความหมายผืนบริโตอยต่อเนาะอันเดียวเลยหร่อเลยา <c oughs>